มาอีกแล้วเจ๊แหม่มนะคะ ตัวนี้เจ๊แหม่มจะมาแนะนำมันเป็นเซรั่มบวกวิตามินซีตัวนี้นะคะ ราคาหลักสิบแล้วก็มันใช้ดีมากนะ เจ๊แหม่มนะคะไปสอยไปหาที่เซเว่นนะ ใช้เป็นครีมบำรุงผิวเซรั่มไปในตัว เจ๊ใช้ตัวเนี้ย จริงๆนะเจ๊แต่งหน้านะเจ๊ เห็นไหม หน้าจะเด้งมากหน้าตึงของนีเวีย ต่อมานะเจ๊ใช้ตัวที่2นะต่อจากวิตามินซีกับเซรั่ม2เดียวอันนี้ตัวที่2เป็นครีมกันแดด เจ๊ใช้เจ๊ชอบเลย เพราะว่ามัน บางตัวนะที่เจ๊ใช้มานะทาแล้วมันจะมันหน้ามันจะมันนะ cushion นะคะเจ๊ใช้ของโฮยอนตัวนี้ก็ราคาหลักสิบนะคะ แต่ความเนียนของนางนะคะ บอกได้เลยนะว่าระดับปานกลางได้เลยนะคะเนี่ย ทำให้หน้าเนียนมาก ราคาหลักสิบ เจ๊จะเริ่มแตะไปที่คางนะคะแตะไปเลยค่ะให้มัน นี่ให้มันเต็มตรงคางเลย แล้วก็ใช้พับนี่นะคะที่เราจุ่มน้ำมาหมาดๆแล้วนะ แตะนะคะค่อยๆแตะ ปากด้วย ตามซอกคอซอกหู ลงให้หมด แป้งฝุ่น เพื่อนๆควรจะนำพับนะไปจุ่มน้ำให้พอหมาดๆเหมือนผีหน่อยนะคะตอนนี้ หลังจากเจ๊นะคะลงชุด cushion นะ บนใบหน้านะคะไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อมาขั้นตอนสุดท้ายลงแป้งเจ๊ใช้แป้งฝุ่นตัวนี้ของพรบีบีนะคะตัวนี้ราคาหลักสิบ ใช้แทนแป้งตลับ เทคนิคนะคะ หน้าจะติดนะทั้งวันนะ อยู่ที่พับแล้วก็การลงการแตะ ครีมไม่ว่าจะเป็น cushion ครีมรองพื้นหรือแป้งตลับ เกี่ยไปตามลำคอ เห็นไหมคะ ลงแป้งฝุ่นเรียบร้อย จะออกมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ลงแป้งฝุ่นของพรบีบีเสร็จเรียบร้อยนะคะทีนี้ก็จะมาเริ่มของการแต่งหน้าเลยนะคะเพื่อนๆก่อนแรกนะคะเจ๊แหม่มจะไฮไลท์ตรงบริเวณหน้าผาก โหนกแก้มของเราแล้วก็ตามคางด้วยเครื่องสำอางหลักสิบเหมือนกันค่ะหลักสิบหลักร้อยอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเจ๊ซื้อมานานแล้วนะคะตัวนี้ เจ๊จะใช้ เป็นตัวสีแบบ ออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะสำหรับใช้ไฮไลท์หน้านะคะคือเจ๊จะใช้ตัวนี้ ค่อยๆไฮไลท์หน้าเรา แบบเบาๆนะคะ เดี๋ยวให้ทั่วเลยนะคะ ฝั่งหนึ่ง ตานะคะ สีพื้นๆสีน้ำตาลเข้มนะคะ ลงรอบแรกเสร็จก่อน ทีนี้ต่อมาเจ๊จะมาลงสีส้ม พื้น ออกมาจะออกมาสวยมากเลย ตัดกับสีน้ำตาลเข้มนะคะ ทำออกดำๆนะ เจ๊จะใช้ตัวนั้น ทาไปที่เปลือกตานะคะ ให้เข้มๆเลย เครื่องสำอางนะเพื่อนๆนะ บางตัวไม่ใช้ก็อย่าไปทิ้งนะคะ เราสามารถนำมา ดัดแปลงนำมาลงตาเราให้แบบ สวยๆ แปลกๆได้นะ นะ จะออกสีเห็นไหมสีส้ม นะคะ ทีนี้เราจะมาลงปากนะคะเพื่อนๆใช้ฟูด้าค่ะ หลักร้อย คิ้วนะคะ หลักสิบดินสอ ตามตลาดนัด เขียนง่ายใช้ง่ายค่ะ แต่งไปฟ้าก็มืดฝนไปนะคะเพื่อนๆตอนนี้ มืดตื้อเลยเปิดร้านเลยค่ะมามืดตื้อเลยฝน อีกหนึ่งข้างค่ะเพื่อนๆ ตาโต อันนี้หลักสิบเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ใช้ดีนะคะตัวนี้ ปัดขนตาล่างก่อนนะคะ ตบท้ายนะคะด้วยความวิ้ง บนหน้า เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ สวยนะคะด้วยเครื่องสำอางหลักสิบ แต่ให้ความแพงนะคะ หลักพันค่ะเพื่อนๆ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตามให้เจ๊แหม่มนะคะ ได้ทำคลิปในการแต่งหน้าที่ดีๆนะคะ ต่อไปนานๆนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ